วันนี้เป็นการนำเสนอผลงานวิจัยนะครับที่จะเอาไปใช้ประโยชน์จริงนะครับในเรื่องของการใช้งาน ไมซ์ หรืองานประชุมสัมมนานะฮะการจัดการท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัล แล้วก็งานอีเวนต์นะฮะงาน Exhibition เนี่ยนะฮะเพื่อเอาไปขับเคลื่อนเศรษฐกิจของภาคเหนือตอนล่างนะครับโดยเราได้ทำแผนยุทธศาสตร์นะครับในการพัฒนาศักยภาพของพื้นที่นะครับเช่นเรื่องของการพัฒนา Product นะครับเรื่องของ Product ที่เป็นเรื่องของสุขภาพนะแล้วก็ Product ที่เป็นเรื่องของนวัตกรรมอาหารขึ้นมานะฮะแล้วก็การพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการ ไมซ์ นะฮะการพัฒนาในเรื่องของ ไมซ์ Ecosystem หรือองค์ประกอบที่ทำให้เกิดการขับเคลื่อน ไมซ์ ได้เช่นศูนย์ประชุมนะฮะหรือโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่จะรองรับกิจกรรม ไมซ์ เนี่ยนะครับเราได้ออกแบบ ยุทธศาสตร์ขึ้นมานะฮะในในในลักษณะนี้นะครับและในยุทธศาสตร์นั้นเนี่ยก็มีโครงการนะฮะตัวอย่างนำร่องนะครับแล้วก็มีรูปแบบของการจัดงานไมซ์ต่างๆนะฮะสำหรับทุกจังหวัดในภาคเหนือตอนล่างเก้าจังหวัดนะฮะมันเก้าจังหวัดก็สามารถที่จะหยิบยุทธศาสตร์นี้ไปขับเคลื่อนนะไปพัฒนานะครับหรือเอาไปใช้ในการจัดรูปแบบงานไมซ์ที่แต่ละจังหวัดต้องการได้เลยเพราะเราได้นำข้อมูลจริงนะฮะจากแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับที่มีศักยภาพแล้วลงไปสัมภาษณ์ลงไปประชุมกลุ่มย่อยนะครับไปดูว่าเขามีศักยภาพเรื่องอะไรได้บ้างเช่นบางจังหวัดไม่มีห้องประชุมก็ควรจะจัดเป็นงานในลักษณะของกลางแจ้งใช่ไหมฮะบางจังหวัดมี ผลผลิตที่โดดเด่นเช่นกำแพงเพชรมีกล้วยนะฮะ เพชรบูรณ์มีมะขามอย่างเงี้ยนะฮะอุตรดิตถ์มีผลไม้นะฮะเราก็เชื่อมโยงว่ามันควรจะมีการจัดงานเทศกาล ผลไม้เมืองร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือ ตากเนี่ยมีพืชเมืองหนาวนะฮะเพชรบูรณ์ก็มีพืชเมืองหนาวก็อาจจะมีการจัดนะครับ การประชุมวิชาการและการนิทรรศการด้านการเพาะปลูกพืชเมืองหนาวในอย่างเงี้ยเราพยายามจะดึงศักยภาพของแต่ละพื้นที่ออกมานะครับรวมไปถึงเรื่องของด้าน wellness ด้วยเช่นเรื่องของสุขภาพนะฮะ เช่นเรื่องสมุนไพรนะฮะเรามีสมุนไพรในหลายจังหวัดเราก็คิดว่าในปีหน้าเนี่ยเราจะผลักดันให้เกิดมหกรรมนะฮะด้านงานสมุนไพรและงานส่งเสริมสุขภาพนะในระดับชาติขึ้นที่ภาคเหนือตอนล่างเราให้ได้อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นการดึงศักยภาพแต่ละพื้นที่มาใช้ประโยชน์ครับวันนี้เรามีผลผลิตเยอะนะครับเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ปรับรูปแบบนะให้มัน สามารถที่จะ go inter ได้ท่านเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดกิจกรรมไมซ์ในครั้งนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของการประกวดนะการพัฒนาผลิตภัณฑ์อยู่ในโครงการเหล่านั้นด้วยนะเพื่อจะทำให้ product ของเราเนี่ยได้รับการยกระดับนะครับคือคือต้องเรียกว่าวันนี้เนี่ยในเชิงปริมาณเนี่ยเรามี product พอนะแต่ว่าในแง่ของเชิงคุณภาพมันต้องยกระดับก่อนนะฮะสักนิดหนึ่งแล้วก็การจัดงานไมซ์เนี่ยมันจะทำให้เกิดการเขาเรียกอะไรแข่งขันกันยกระดับคุณภาพสินค้าด้วยนะครับ คือวันนี้เนี่ยเราเราได้ทำวิจัยแล้วเราได้จัดกิจกรรมจริงด้วยนะครับเราจัดไปแล้วสามครั้งนะฮะก็คือจัดเป็นการอบรมสัมมนาหนึ่งครั้งกับเป็นการประชุมใหญ่ conference นะฮะแล้วแยกกลุ่มไปพูดเรื่องสมุนไพรอีกหนึ่งครั้งแล้วก็จัดทริปนะฮะ ลงไปในพื้นที่นะฮะเพื่อทดลองเป็นทริปทดลองหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้งจะเป็นการจัดงานที่เซ็นทรัลนะครับเป็นการจัด Exhibition แล้วก็งานแสดงสินค้านะฮะในครั้งนี้เนี่ยนะฮะเราก็จะใช้ในเรื่องของ Food and Wellness นะฮะสองพันยี่สิบเอ็ดนะเป็นปีแรกนะครับที่เราจะจัดแล้วก็ต่อไปก็จะแตกย่อยไปในในรายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเราจะจัดในพื้นที่จำกัดหน่อยเนื่องจากมีโควิดนะฮะก็จะจัดประมาณสักสามสิบกว่าบูธนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมสามวันนะฮะวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดนะกรกฎาคมแล้วก็วันที่หนึ่งสิงหาเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่เราจะมีมาตรการนะฮะในการควบคุมเรื่องโควิดนะครับถ้าสถานการณ์ยังไม่มีการแพร่ระบาดไปมากกว่านี้นะฮะเราก็คงจะจัดไปในในตามแผนนะฮะแต่ว่าถ้ามีเราก็อาจจะเลื่อนออกไปนะแต่เบื้องต้นก็ยังยืนยันนะฮะเมื่อกี้คุยกับทางสาธารณสุขแล้วท่านก็บอกว่าถ้าไม่ได้มีสถานการณ์อะไรเปลี่ยนแปลงก็ก็จัดได้นะครับ